ผมเนี่ยเป็นผู้ฟังที่แย่ห่วยแตกมากๆเนี่ยมาก่อน คุณพ่อผมเนี่ยเสียไปแล้ว ตอนช่วงท้ายๆของชีวิตเนี่ยคุณพ่อเกษียณจากการเป็นเจ้าของร้านซ่อมรถ เวลาผมจะขับรถไปที่ทำงานตอนเช้าเนี่ยคุณพ่อก็จะถามว่าอ้าวเอเชีย เติมน้ำหม้อน้ำหรือยังเนี่ยผมว่าเติมแล้วครับป้าวันรุ่งขึ้นถามอีกเติมน้ำหม้อน้ำรถหรือยังผมบอกเติมแล้วครับวันที่3เอาถามอีกเอ๊ะผมบอกป้า ป้าเป็นช่างซ่อมรถมาก่อนไม่ใช่เหรอทำไมไม่รู้ว่าไอ้ หม้อน้ำเนี่ยมันไม่ได้เติมมาทุกวันอะไรเงี้ยครับแล้วผมก็งุนงิดนะจนตอนหลังอะมาได้เรียนเรื่องการฟังอ๋อ เขาไม่ได้อยากจะถามเรื่องหม้อน้ำเขาไม่ได้อยากถามเรื่อง น้ำในรถ แต่ว่าเขาอยากจะบอกอะ ว่าเขาห่วงเรา ผมคิดว่าแบบเนี้ยมัน โคตรโชคดีเลยที่เราได้รู้สิ่งนี้ก่อน ไม่งั้นเนี่ยเราก็จะพลาดความสำคัญมากๆเลยที่พ่ออยากจะบอกว่ารักเรา อาจจะเป็นด้วยครอบครัวคนจีนหรือมันไม่ได้อยู่ในวัฒนธรรมของการที่จะ พ่อรักลูกนะอะไรเงี้ยแต่ว่ามันแสดงออกผ่าน ความใส่ใจของเขา มันเป็นจุดแข็งของเขา แล้วเขาก็อยากจะบอกว่าเขาห่วงใยเรา ด้วยสิ่งที่เขามี จะดีมากเลยถ้าเกิดว่า คนในโลกมันได้ดูแลกันแบบนี้ เพียงแต่ว่าเราต้องเปิด ศักยภาพในตัวเรา ที่จะเห็นว่าคนตรงหน้าเขาอยากจะสื่อสารอะไรกับเรา ทำยังไงคนถึงจะมาฝึกฟัง ทำยังไงคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่ง่ายๆสนุกๆและเราพัฒนาตัวเองได้ ก็เลยคิดว่าควรจะทำการ์ด ฟังสร้างสุขหรือ Listening Card เนี่ยขึ้นมา เพื่อที่ว่าไปเที่ยวกันกับคนที่บ้าน 3-4 คน แล้วก็นั่งกินข้าวเสร็จแล้วก็แทนที่จะไปดูหนัง แต่ว่ามาโฟกัสอยู่กับคนตรงหน้า ได้รู้จักกันมากขึ้น ได้พัฒนาตัวเอง ได้มีสร้างความสัมพันธ์ ก็หยิบการ์ดเนี่ยขึ้นมาเล่น หรืออาจจะไปใช้ในโรงเรียนใช้ในที่ทำงานก็ได้ มันเป็นอะไรที่ผมคิดว่ามันง่าย แล้วก็มันสร้างการเปลี่ยนแปลงในชีวิตตัวเราที่มันดีขึ้นได้จริงๆ
ในเดือนการฟังแห่งชาติ พฤศจิกายนนี้ ธนาคารจิตอาสาขอมอบ Listenian Card การ์ดฟังสร้างสุขให้แก่โรงเรียนระดับมัธยมศึกษาที่สนใจนำการ์ดนี้ไปส่งเสริมการเรียนรู้ให้แก่นักเรียน สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ listen.happinessisthailand หรือสแกน QR Code กรอกแบบฟอร์มขอรับการ์ดได้เลยครับ